เขาก็ยังปล่อยข่าวที่เรามองว่าแบบเป็น fake news แล้วเวลาเรามีคนมาพูดเรื่องที่มันโกหกเกี่ยวกับเราอ่ะแหมมันโกรธได้ง่ายอยู่แล้วไง
ครับ
โอ้โหโกหกนี่โกหกแบบปั้นน้ำเป็นตัวพอมันมีอารมณ์ที่สั่งสมมาแบบนี้เราจะรู้สึกว่าเราจะต้อง นั่งรอแบบหล่อๆไปถึงเมื่อไหร่อ่ะถ้าแบบนี้มีบางคนรู้สึกว่าแบบเลิกหล่อแล้ว
ครับ
เอาให้จบจบแล้วก็ได้ เคลียร์ไปเลยด้วยสิ่งนี้ คิดว่าอ่ะอย่างแรกเลยผมอะไม่สนับสนุนอยู่แล้วแต่คิดว่าถ้าทำแบบนั้นจริงๆหากแม้ว่าทำแบบนั้นจริงจบไหมฮะ
มันจะจบไม่จบเนี่ยมันต้องให้คนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขายอมรับอย่างเช่นพลโทหญิงมาลีเนี่ยหรือ
อืมอืมอืม
นางดอกไม้ของคนไทยเรียกกันเนี่ยนะครับ
ครับผม
นางดอกไม้เนี่ยก็ปั่น fake news ทุกวันบอกว่า F16 เราตกมั่งอะไรบ้างพูดเรื่อยเปื่อยไปทั้งวันน่ะ
ครับ
พูดอะไรก็ได้ตามที่เขาจะเขียนให้พูด
อืม
ซึ่งอันนี้มันไม่ได้ใช้สมองคิดไง มันก็พูดได้เรื่อยๆนะฮะฮุนเซนออกข่าวทุกวันเลย ไม่รู้ใครเป็นนายกระหว่างฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ต
อืม
นะฮุนเซนนี่เป็นประธานสวนะประธานสวคุณมาสั่งการในประเทศขนาดนี้ก็ไม่ถูกอีกดังนั้นเนี่ยต้องกลับมาว่าคนไหนมีอำนาจที่แท้จริงในกัมพูชามาเจรจากับประเทศไทยซะนะครับแล้วก็คนไหนที่ไม่มีอำนาจถอยกลับไปอยู่บ้านไปเลี้ยงหลานนั่นนะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับส่วนประชาชนชาวไทย
อืม
อยากสะใจอย่างเดียวไม่ได้ สะใจเนี่ยเอาง่ายๆวันนี้คุณอยากจะไปรบกับเขมรใช่ไหม คุณอยากฮึกเหิมสมัครไปไหมเขารับนะ
อืม
ทหารเนี่ยรับฝึกไม่กี่เดือนก็ออกสนามได้แล้ว ก็อาจจะหาคนสมัครยากอยู่ตอนนี้เพราะมีคนเจ็บคนตายบ่อยๆเพราะนั้นคนเจ็บคนตายคือทหารที่เขาออกแนวหน้า
ครับผม ครับ
นะถ้าเรายังไม่พร้อมจะออกแนวหน้าเลยอย่าไปยุเขาให้เขารบกัน
อืม
ควรจะยุเขาว่ามาเจรจากันดีๆได้ไหมใช้เหตุใช้ผลพูดความจริงให้กันและกันอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมว่าอย่างเงี้ยทำให้เกิดความสงบได้ในประเทศทั้งสองประเทศเราไม่ได้ศัตรูกับคนกัมพูชา
ครับ
เราเป็นศัตรูกับผู้นำกัมพูชาบางคนเท่านั้นเองนะครับ
อืมอืม